คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนจากเรือจีโร่เติมเงินทุกแพ็คในเกมถูกกว่าเติมเองมั่นใจปลอดภัยสนใจเติมเงินแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามได้เลยที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปคลิกเลย กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับอยู่กับผม HotspringCat กับเกม Blue archive กันนะครับแน่นอนครับผมว่าพวกเราก็เล่นในส่วนของกิจกรรมเกมของ Blue archive ผ่านมามากมายครับผมแต่ในหมู่กิจกรรมที่มีออกมาเรื่อยๆครับผมมันจะมีกิจกรรมหนึ่งครับผมซึ่งถือว่าสำคัญมากครับผมนั่นคือกิจกรรม drop ของ2เท่าครับผมนะซึ่งแน่นอนครับผมว่ามันจะมีในส่วนของป้ายประกาศจับนะครับผมกับคำขอพิเศษครับและเช่นเดียวกันครับผมมันจะมีในส่วนของอัตราการ drop ของในส่วนของด่าน normal กับด่าน hard ด้วยนะครับซึ่งแน่นอนครับผมว่าตัวละครตัวเราของเราเนี่ยจะเก่งไม่เก่งเนี่ยมันก็อยู่ที่ของ tier นะครับผมนะตัวเราเนี่ยดังนั้นเนี่ยการที่เราจะสามารถสต็อกครับผม stamina ให้เยอะๆนะครับผมเพื่อทำการเล่นในส่วนของกิจกรรมให้คุ้มๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการหาป้ายประกาศจับนะครับผมนะคำขอพิเศษครับผมเพื่อจะฟาร์มหาเงินนะครับผมหรือจะหาในส่วนของด่าน EXP ครับผมใบ EXP เอามาอัพตัวละครก็เช่นเดียวกันหรือจะเอาในส่วนของด่านภารกิจครับผมทั่วไปเพื่อฟาร์มหาของ tier นะครับมันจะมีการใช้ Action Point ที่เยอะมากๆครับผมนะดังนั้นเนี่ยเราจะทำยังไงล่ะครับผมพี่จะสามารถทำให้สะสม Action Point ของเราอ่ะมีเยอะที่สุดครับผมนะเพื่อที่จะสามารถลงในส่วนของกิจกรรมตรงนี้ได้มากขึ้นนะครับนะซึ่งแน่นอนว่าการที่เราจะได้มาตรงส่วนนี้เนี่ยก็มาจากการเติมใช่ไหมครับผมนะถ้าอยากจะเติมมาเยอะๆก็ต้องมีการเติมซึ่งแน่นอนว่าบางท่านก็ประมาณว่าพี่ไม่อยากจะเติมครับผมอยากจะดองหาเพชรครับผมเพื่อจะเอาไปกดกาชาอ่ะแน่นอนครับผมงั้นวันนี้ครับผมผมจะมาแนะนำในส่วนของวิธีการดอง Action Point นะครับผมนะมาอย่างแรกครับผมสิ่งแรกเลยครับผมก็คือการเข้าจังหวะของคาเฟ่นะครับอย่างที่เราทราบกันดีครับผมว่าวันวันหนึ่งคาเฟ่ของเราจะมีการสต็อกขึ้นมาเยอะขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยสมมุติว่ากิจกรรมวันไหนครับผมที่จะมีในส่วนของการเริ่มคูณฟาร์มนะครับผมฟาร์มปุ๊บเนี่ยแนะนำครับผมว่าอย่าเพิ่งกดรับของนะครับผมนะ
なんだか今日は楽しいことがありそうな気がする。
แน่นอนครับผมอย่าเพิ่งรับกดนะครับผมรอให้มันเยอะๆก่อนอย่างแรกแต่ตรงนี้เราต้องเข้าใจด้วยนะว่า
確率的に。
ในส่วนของ พวกเกี่ยวกับการดองครับผมดอง
はあ、
action point ตรงส่วนนี้เนี่ย
先生はなんであんなに空気が読めないんだろう。
มันจะเต็มเมื่อไหร่นะครับผมนะ ดังนั้นสมมุติว่าพรุ่งนี้เนี่ยพรุ่งนี้เนี่ยปุ๊บวันพรุ่งนี้เนี่ยก็คือกิจกรรม drop ภารกิจ2เท่าเริ่มแล้วนะครับผมดังนั้นเราก็ต้องอย่าเพิ่งกดครับผมและคำนวณดูว่ามันพอไหมนะครับผมเอ้ยถ้ามันพอปุ๊บเนี่ยเรากดตรงนี้ไปก่อนปุ๊บเนี่ยสมมติผมกดตรงนี้ปุ๊บไปแล้ว
これ、高そう。どういう原理で動いてるんだろう。
และอีกประมาณสัก 10ชั่วโมงหรือ12ชั่วโมงก็แล้วกันนะครับผมประมาณ12ชั่วโมงปุ๊บเนี่ยแล้วมันจะเต็มพอดีนะครับผมเต็มพอดีและกิจกรรมก็เริ่มพอดีด้วยงั้นก็แปลว่าเราก็สามารถจะดองครับผมตรงส่วนนี้ให้เยอะที่สุดนะครับ
まあ悪くない。
เป็นการเติมให้เยอะที่สุดเลยนะครับผมเติมให้เยอะที่สุดเลยนะตรงส่วนนี้อันนี้คือ1อย่างครับผมนั่นก็คือการกดนะครับผมจังหวะการกดรับผลตอบแทนอันนี้คือ1ครับผมเทคนิคการดอง Action Point นะครับผมเราจะสามารถมี Action Point เยอะๆนะครับ
今日もみんなで一緒に美味しいものを食べに行くのです。
อันนี้คือหนึ่งอย่างนะครับผม ต่อมาก็เช่นเดียวกันครับผมในส่วนของการดอง Action Point ตรงส่วนนี้นะครับผมอันนี้ก็คืออยู่ที่การคำนวณเช่นเดียวกันนะครับเราก็คำนวณเอานะครับผมว่าเอ้ยเนี่ยพี่มันจะมาเมื่อไหร่นะครับผมตรงส่วนนี้นะAction
面白い。
Point เนี่ยจะเต็มเมื่อไหร่พยายามคำนวณครับผมให้มันเต็มนะครับผมตอนที่มีช่วงกิจกรรมเริ่มพอดีนะครับผมนะยิ่งถ้าเกิดเต็มงี้ได้ดีเข้าใหญ่ยิ่งดีเลยนะครับยังไม่จบแค่นี้เท่านั้นนะครับผมนะบางท่านนะครับผมอยากจะขอแบบคุ้มสุดๆเลยนะครับผมคุ้มสุดๆด้วยเนี่ยก็ประมาณว่าก่อนที่จะเริ่มกิจกรรมขึ้นมาพอผม
どういう原理で動いてるんだろう。珍しいものがいっぱいだ。
Action Point ใกล้จะเต็มใช่ไหมอย่าลืมครับผมว่าการซื้อตรงส่วนนี้เนี่ยมันจะใช้เพชรน้อยใช่ไหมครับนะ
今日もみんなで一緒に
บางคนก็อาจจะหลอกลงทุนนิดนึงก็แล้วกันนะครับผม
美味しいものを食べに行くのです。
ยอมจ่าย30เพชรครับผมตรงส่วนนี้ซื้อมาปุ๊บเพื่อทำการซื้อมาก่อนเพราะว่าอย่าลืมว่าถ้าเริ่มวันใหม่ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยอย่างช่วงเวลาตี 2นะครับผม
今日もみんなで一緒に
มันจะมีการ reset นะครับผม
美味しいものを食べに行くのです。
มันจะมีการ reset นะครับผมซึ่งแน่นอนครับผมถ้าเกิดมัน reset เสร็จปุ๊บเนี่ย ในส่วนนี้ก็จะมีการเพชรตรงส่วนนี้ถ้าจะเริ่มต้นใหม่ครับผมก็คือสามารถซื้อ 20 ครั้ง มันก็จะจ่ายที่ 30 เพชรเหมือนเดิมใช่ไหมครับก็แปลว่าเราสามารถอัดครับผมเพชรตรงส่วนนี้เพื่อทำการดอง Action Point ตรงส่วนนี้ให้มันเยอะๆพอเข้าเริ่มวันใหม่ขึ้นมาปุ๊บมันจะตีเหลือ 30 ทีนี้แปลว่าอะไรครับผมแปลว่าเราจะใช้สิทธิ์ครับผมในการซื้อเพชรราคาถูกเพื่อซื้อ Action Point ในของวันที่แล้วมาร่วมในส่วนของวันนี้อย่างง่ายๆนะครับอันนี้คือในส่วนของเทคนิคครับผมอันสุดท้ายนี่ก็คืออันที่ 3 ที่พูดไปเนี่ยมันคือการเสียตังค์กันละกันนะครับยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับผมยังมีต่อครับผมเทคนิคการดอง Action Point ถัดไปครับผมนั่นก็คือในส่วนของภารกิจครับ ภารกิจอย่าลืมครับผมนะมันจะมีภารกิจประจำสัปดาห์ครับผมที่ได้ในส่วนของการได้ Action Point ด้วย ซึ่งตรงนี้เราต้องคำนวณดูครับผมว่าภารกิจประจำสัปดาห์เนี่ยมันหมด ก่อนไหมครับผมถ้ามันหมดก่อนตรงส่วนนี้ก็ไม่ต้องดองนะครับผมแต่ถ้าเกิดมันหมดถ้าเกิดมันส่วนก็มันยังอยู่ในช่วงเวลานะครับผมนะก็อย่าเพิ่งกดนะครับผมเก็บไว้นะครับผมนะรายวันนะตรงนี้เราเก็บไม่ได้อยู่แล้วรายวันยังไงก็ต้องกดรับนะครับผมแต่รายสัปดาห์นะครับผมรายสัปดาห์เนี่ยเราสามารถเก็บรับได้นะครับนะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเข้าคลาสเนี่ยเข้าคลาส9ครั้งเนี่ยประมาณนี้ถ้าเกิดสัปดาห์หนึ่งยังอยู่ในช่วงกิจกรรม เราก็เก็บไว้ตรงนี้ครับผมเพื่อไปรอกดในช่วงของกิจกรรม เพื่ออะไรที่คุ้มที่สุดนะครับเช่นเดียวกันครับผมในส่วนของการ login 5 วัน อันนี้ก็เช่นเดียวกัน เราก็สามารถจะเก็บครับผมเพื่อรับจังหวะให้ถูก point นะครับผมให้ถูกจังหวะในการรับนะครับนะแต่ตรงส่วนนี้อย่าลืมครับผมเราต้องคำนวณให้ดีนะครับว่า ในส่วนของกิจกรรมที่เริ่มเนี่ยมันอยู่ก่อนวันอาทิตย์หรือเปล่านะเพราะว่าเกมนี้มันจะตัดยอดทุกวันอาทิตย์นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดมันกิจกรรมเริ่มภายในก่อนที่วันอาทิตย์ขึ้นมา ตรงส่วนนี้เราสามารถกดได้ครับผมในช่วงของกิจกรรม และก็ใช้ Action Point ตรงส่วนนี้นะครับผมในการจัดการให้เรียบร้อยนะครับ นี่ก็คือในส่วนถัดมานะครับ ถัดมาครับผมก็คือในเรื่องของตู้จดหมายครับแน่นอนครับผมมันจะมีของรางวัล login ประจำวันนะครับผมนะอย่างนี้ครับผมนี่ก็คือ login ประจำวันอันนี้แจกเป็นเพชรนะครับผมแจกเป็นเพชรมานะครับและเช่นเดียวกันครับผมก็จะมีในส่วนของ Action Point ตรงส่วนนี้ด้วย ซึ่งมันจะมีเวลา 6 วันนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยมันเป็นวันที่ 26 นะครับผมวันนี้คือวันที่ 26 นะดังนั้นเนี่ยเราคำนวณดูปุ๊บนะ6วันเฮ้ยมันทันในส่วนของคูณ2นี่ว่า งั้นแปลว่าอีก 6 วันนี้นะครับผมนะมันจะเข้ามาส่วนของกิจกรรมคูณ2ของด่านภารกิจก็หมายความว่าอะไรครับหมายความว่าเราเก็บของตรงนี้ไว้ครับผมนะเพื่อไปรอครับผมในการใช้ Action Point ครับผมเพื่อใช้ในส่วนของภารกิจคูณ2นะครับผมที่เราให้ความสำคัญมากกว่านะครับ ดังนั้นผมก็ดองเก็บไว้นะครับผมเนี่ยผมก็ดองเก็บไว้นะครับเห็นไหม เช่นเดียวกันครับผมในส่วนของ Login Circle นะครับผมนะหรือในส่วนของกิลนะครับผมนะมันจะได้10เช่นเดียวกันใช่ไหมครับตรงส่วนนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับผมก็อย่าเพิ่งกดใช้นะครับผมเนี่ยเราก็ได้มาปุ๊บมันจะเด้งเข้าตู้จดหมายใช่ไหมเราก็เก็บไว้นะครับผมอย่าไปใช้นะครับผมนะ ทีนี้ครับผมทีนี้ผมก็มี Action Point ดองไว้เยอะแล้วนะครับผมเห็นไหมดองไว้เยอะเลยนะครับมันหมดก่อนนะครับผมตรงส่วนนี้ก็คำนวณเอาเฮ้ยมันหมดก่อนกิจกรรมนี่หว่าอ่ะถ้าหมดก่อนกิจกรรมก็กดใช้ไปแต่ถ้าเกิดมันหมดหลังกิจกรรมขึ้นมานะครับผมกิจกรรมเริ่มแล้วแต่ยังอยู่มาปุ๊บก็แปลว่าทีนี้ก็สบายแล้วครับผมตรงนี้ก็ได้เยอะแล้วนะตรงนี้ครับผมประหยัดเพชรได้30เพชรแล้วเห็นไหมถือว่าคุ้มมากเลยนะครับ ถัดมาครับผมในส่วนของแต้มถัดมาการหา Action Point ถัดมาก็คือในส่วนของร้านค้า arena นะครับผม
暇だなあ。
ร้านค้า arena เราสามารถจะซื้อยาฟูกำลังครับผมขั้นต่ำกับขั้นสูงไว้นะครับผม
いつから来てました？
ซึ่งแน่นอนว่าการจะซื้อยาพวกนี้ได้ต้องใช้ในส่วนของแต้ม arena นะครับซึ่งแน่นอนครับผมว่าในเมื่อเรารู้อยู่แล้วว่าจะมีช่วงกิจกรรมขึ้นมาเราก็ดองแต้ม arena ไว้ครับผมอย่าเพิ่งซื้อนะครับผมช่วงนี้ตุนไว้เยอะๆเลยนะครับตุนไว้เยอะๆเลยและก็ไปซื้อในช่วงของกิจกรรมนะครับผมพอซื้อเสร็จปุ๊บนะครับผมซื้อเสร็จปุ๊บเนี่ยเราสามารถกด refresh ครับผมซึ่ง refresh นี้จะใช้ส่วนของแต้มครับผมได้10แต้มครับผมและก็สามารถ refresh ได้3ครั้งต่อวันนะครับซึ่งแน่นอนครับผมเราจะไปรีในช่วงกิจกรรมและเอา action point ตรงส่วนนี้ครับผมในส่วนของแต้มกิจกรรมตรงส่วนนี้ซื้อยาชูกำลังอย่างเดียวเท่านั้นนะครับผมและก็เอาไปลงในส่วนของกิจกรรมภารกิจคูณ2เท่านะครับแค่นี้เองครับผมหลักๆอันนี้คือเทคนิคการดอง action point ขั้นพื้นฐานนะครับ น่า แค่นี้ก็มากพอเลยนะช่วยได้เยอะของแค่นี้ก็ช่วยในการฟาร์มของครับผมประหยัดเพชรได้เยอะแล้วนะครับผมตรงนี้ก็เป็นเทคนิคครับผมพื้นฐานที่อยากจะมาแชร์ให้ทุกท่านครับผมรับทราบกันดังนั้นเวลาเราทราบครับผมกิจกรรมการฟาร์มนะครับผมการจะมาเมื่อไหร่ปุ๊บช่วงนี้ให้ทำการดองตามนี้เลยครับผมทีนี้พอกิจกรรมดองคูณ2ภารกิจออกมาเมื่อไหร่ก็รับรองเลยครับว่าคุ้มแน่นอนครับผมในส่วนของการอัดครับผมของขึ้นมานะครับทีนี้จะฟาร์มตัวนักเรียนคนไหนครับผมก็จัดไปได้เลยนะครับผมนะก็ทำของ tier ตัวนั้นเรียนคนนั้นขึ้นมาครับผมแค่นี้ก็สบายแล้วนะครับ โอเคครับผมอันนี้ก็เป็นเทคนิคคร่าวๆครับผมขอที่ผมเอามาแชร์ทุกท่านนะครับผมหวังว่าคงมีประโยชน์นะหากชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจกับช่องเราด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับสวัสดีครับ